เฮ้ย
เจมเจมทำไรลูกนั่งลงไปเลยก็ได้ครับ อุ้ยอุ้ยหมาขุดทรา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 ย โอ้โห
จับเลยกลัวๆนะ แล้วก็บางอันนะมันจะมีงูเป็นหอยสัง ก็จะมีปูสวยๆอยู่ข้างใน
อุ้ยออกมาหรือเปล่า
ตัวนี้ไม่มี
มันตัด มันออก มันออกแล้วเหรอ
มันคืออะไรป้าบอกว่าคืออะไร
ปูสวยๆใช่ อยู่ ปลาเข้าทะเลเฉย
น้องเจมตั้งปราสาทให้มามาเราช่วยกันตั้งปราสาทนะ เอาไหม เออ อุ๊ยอุ๊ย แค่ระวังเข้าตานะลุงนะ
มาครับ เรามาสร้างแบบนี้กันไหม
ได้เลย ได้เลยครับ
มามาไม่เหยียบหรอก
ไอ้เจมเหยียบก่อน เดี๋ยวมาไปเหยียบด้วย เจมเหยียบก่อน
ไม่อ่ะ